สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเรายังอยู่ในวรรณคดีเรื่องนี้ลูกวรรณคดีเรื่องสุภาษิตสอนหญิงเราเรียนผ่านไปแล้วหนึ่งครั้งครั้งที่แล้วเราเรียนประวัติความเป็นมาถูกไหมครั้งนี้เราจะมาสรุปและสรุปคุณค่าแล้วก็การนำไปใช้เด็กๆจะได้รู้ว่าหลังจากเรียนวรรณคดีเรื่องนี้เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างโอเคมาลุยเด็กป .6 แต่ขอทบทวนนิดนึงนะกลัวเด็กๆลืมประวัติความเป็นมาของวรรณคดีเรื่องนี้ลูกผู้แต่งคือสุนทรภู่แต่งเมื่อปี สองสามแปดศูนย์ ถึง สองสามแปดสาม อ่าระยะที่แต่งเนี่ยไม่มั่นใจนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ก็พยายามสืบค้นข้อมูลแล้วแต่ไม่สามารถระบุลงไปได้แน่ชัดจึงจะต้องประมาณปีการแต่งก็คือประมาณ สองสามแปดศูนย์ ถึง สองสามแปดสาม นั่นเองเนาะจุดประสงค์ของการแต่งก็คือแต่งเพื่อขายเลี้ยงชีพอ่าเป็นกวีโดยกวีที่แท้จริงนะก็คือแต่งอ่ะท่านเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นกวีใช้อาชีพกวีเนี่ยในการเลี้ยงชีพของท่านท่านมี ศิลปะในการเขียนหนังสือก็สามารถเลี้ยงชีพท่านได้โอเคเนาะท่านก็แต่งเรื่องนี้เพื่อเลี้ยงชีพของท่านเองโอเคนี่คือประวัติความเป็นมาที่เราเรียนผ่านไปแล้วคราวนี้เนื้อเรื่องลูกเนื้อเรื่องของสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยกล่าวถึงหลายประเด็นมีประเด็นอะไรบ้าง คุณค่าของสตรีกิริยามารยาทของสตรีการเก็บออมการทดแทนบุญคุณพ่อแม่การเลือกคู่ครองรวมไปถึงการคบเพื่อน วรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นสุภาษิตสอนหญิงก็จริงเด็กผู้ชายก็อาจจะคิดว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงทำไมผมต้องเรียนแต่วรรณคดีเรื่องนี้มีเนื้อหาที่ดีมากๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยเนาะเห็นไหมการเก็บออมไม่ใช่ผู้หญิงเท่านั้นที่เก็บออมนะผู้ชายก็ต้องเก็บออมผู้ชายก็ต้องมีกิริยามารยาทนะผู้ชายก็ต้องรู้คุณค่าของสตรีในอนาคตเราจะต้องมีภรรยาใช่ไหมผู้ชายใช่ไหมเราจะต้องมีภรรยาดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าผู้หญิงที่ดีเป็นอย่างไรเห็นปะสุนทรภู่ท่านสอนไว้แล้วเราก็มาศึกษางานของท่านแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นี่คือเนื้อเรื่องของวรรณคดีเรื่องนี้ลูกอ้าวผ่านคราวนี้ครั้งที่แล้วครูอุ้มก็พาอ่านบทกลอนคราวนี้จะมาสรุปสรุปคุณค่าของวรรณคดีเรื่องนี้ประเด็นเดียวเลยนะลูกวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิดเตือนใจเตือนสติเยาวชน Thai คำว่าเยาวชนก็หมายถึงเยาวชนหญิงและเยาวชนชายนะให้ข้อคิดเตือนสติเตือนใจเยาวชน Thai ให้มีความประพฤติที่ถูกต้องดีงามเออเนาะอ้าวเรามาดูว่ามีความประพฤติที่ถูกต้องดีงามอย่างไรบ้างอันนี้คือคุณค่าของสตรีก็อาจจะเน้นไปที่ผู้หญิงนิดนึงอ่านพร้อมกันลูก เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาด ก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าแม้นแตกร้าวรานร่อยถอยราคาจะพลอยพาหอมหายจากกายนางอันตัวต่ำและอย่าทำให้อ่ะเอาใหม่นะอันตัวต่ำและอย่าทำให้กายสูงดูเยี่ยงยูงมีดีที่วงหางค่อยเสงี่ยมเจียมใจจะไว้วางให้ต้องอย่างกิริยาเป็นนารีเอาบทแรกก่อนบทแรกเนี่ยสุนทรภู่บอกว่าเราเกิดมาเป็นผู้หญิงอ่าเรามีความสวยเรามีความสะอาดเรามีส่วนทรงองค์เอวที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยเหมือนมณีอันมีค่าก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าเรามีค่าลูกเราจะต้องทรงคุณค่าของเราไว้ผู้หญิงทุกคนมีค่านะลูกนะเราจะต้องทรงคุณค่าของเราไว้แม้นแตกร้าวรานร่อยถอยราคาจะจะพลอยพาหอมหายจากกายนางเขาสอนเกี่ยวกับการรักษาคุณค่าความเป็นสตรีของเราไว้การรักนวลสงวนตัวไม่ชิงสุกก่อนห่ามนี่คือสิ่งที่สุนทรภู่ต้องการสอนให้ เราเนี่ยสละความเป็นสาวเมื่อถึงเวลาเท่านั้นเออนะเด็กๆหลายๆคนนะสามารถนำเรื่องนี้ไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้เลยเนาะเด็กป.หกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรรอยต่อแล้วถูกไหมรอยต่อกำลังจะเป็นวัยรุ่นกำลังจะโตเป็นสาวแล้วดังนั้นผู้หญิงทุกคนมีคุณค่านะลูกรักษาความสาวรักนวลสงวนตัวของตัวเองไว้โอเคไหมโอเคเนาะโอเคนะอ้าวนี่คือสิ่งที่สุนทรภู่สอนต่อไปบทที่สอง อันตัวต่ำและอย่าทำให้กายสูงดูเยี่ยงยูงมีดีที่วงหางค่อยเสงี่ยมเจียมใจจะไว้วางให้ต้องอย่างกิริยาเป็นนารีท่านสอนเกี่ยวกับการประมาณตนลูกคือเราเกิดมามีฐานะอย่างไรเราก็ประมาณตนเสงี่ยมเจียมใจเนาะให้มีกิริยามารยาทเหมือนผู้หญิงนั่นเองโอเคนะโอเคนี่คือคุณค่าของสตรีลูกที่สุนทรภู่สอนเราไว้เด็กๆผู้หญิงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยการประมาณตนก็ประยุกต์ใช้ได้การรักนวลสงวนตัวก็ประยุกต์ใช้ได้การรักษาคุณค่าของเราก็ประยุกต์ใช้ได้อันนี้ผู้หญิงนะอันนี้ของผู้หญิงผู้ชายก็เรียนได้ผู้ชายจะได้รู้ว่าผู้หญิงที่ดีต้องประมาณตนผู้หญิงที่ดีต้อง มีค่าอ่าผู้หญิงที่ดีต้องทำตัวมีค่าผู้หญิงที่ดีต้องรักนวลสงวนตัวเออโอเคไหมโอเคเนาะเรียนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ้าวผ่านไปคุณค่าของสตรีคราวนี้บทที่สองการพูดจาการพูดจาเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพูดจะต้องสื่อสารอยู่แล้วดังนั้นเรียนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอีกเช่นกันอ้าวอ่านลูกจะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอย่าตะคั้นตะคอกให้เคืองหูไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นเมืองกูคนจะหลู่ล่วงลามไม่ขำใจเป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาแมนพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความนี่คือบทที่เด่นมากๆนะลูกเป็นบทที่เด่นมากๆของสุนทรภู่เอาบทแรกก่อน บทแรกเขาบอกว่าจะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอันนี้ต้องแปลไหมไม่ต้องแปลเลยนะแปลมาอยู่แล้วจะพูดจากับใครอย่าตะคั้นตะคอกให้เคืองหูอย่าไปตะคอกใส่เขาเอออย่าไปตะโกนอย่าไปตะคอกอย่าไปทำเสียงดังใส่เขาไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกูอ่าไม่ควรพูดขึ้นมึงกูกับเขาก็คือพูดจาให้ไพเราะอ่อนหวานนั่นเองคนจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจก็คือคนเนี่ยจะลบหลู่แล้วได้จะไม่เกรงใจเราโอเคไหมโอเคเนาะอันนี้คือบทแรกบทที่สองลูกเป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมป่าจะได้ยาโหยหิวเพราะชิวหาแมนผู้ดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความท่านก็สอนว่าเป็นมนุษย์เนี่ย ปากหรือคำพูดเนี่ยมีผลต่อชีวิตมากๆจะได้ยาโหยหิวเพราะชิวหาคำว่าชิวหาก็หมายถึงลิ้นก็คือหมายถึงคำพูดนั่นแหละจะอดอยากหรือว่าจะมั่งมีเนี่ยอยู่ที่ลิ้นอยู่ที่คำพูดเราเลยแมนพูดดีมีคนเขาเมตตาถ้าพูดดีก็มีคนเมตตาเราจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความจะพูดอะไรก็แล้วแต่ให้คิดซะก่อนให้วิเคราะห์ซะก่อนอ่าคิดก่อนพูดอย่าพูดก่อนคิดโอเคไหมโอเคเนาะนี่คือเรื่องการพูดจาที่สุนทรภู่สอนเราไว้ก่อนจะไปในวันนี้ครูอุ้มบอกแล้วว่าคำสอนของของสุนทรภู่เนี่ยเรียกว่าอะกาลิโกลูกเห็นไหมงานวรรณคดีเรื่องนี้ผ่านมาเกือบสองร้อยปีแล้วแต่เรื่องการสอนเกี่ยวกับการพูดจาเนี่ยก็ยังใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันพูดกับใครก็ควรพูดให้ดีเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ควรพูดคำหยาบคายนี่คือสิ่งที่เหนือกาลเวลาลูกอากาลิโกแปลว่าเหนือการเหนือกาลเวลาไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ยังใช้ได้โอเค จบแล้วพาลงหลุมลงบ่อเนาะแต่ก็พามาถึงฝั่งจนได้โอเคตอนนี้จบแล้วจ้ะได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย